โอเคครับก็กลับมาสำหรับเกม VIN ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มออกเดินทางออกมาหาของมีคมเช่นขวานอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะคราฟของได้ เราต้องมีโต๊ะคราฟแต่ว่า เราจะไปสร้างโต๊ะคราฟได้เราต้องมีไม้ แล้วเราก็ไม่มีอะไรไปตัดไม้ตอนนี้ แม้กระทั่งทำลายอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆเรายังทำลายไม่ได้เราก็ต้องมีภารกิจออกตามหาขวาน ตอนนี้ก็ไม่เจอเลย เจอแต่พวก ค้อนอะไรต่างๆ ไม่เจออะไรเลย มีแต่ค้อนโถเฮ้ยกระสุนลูกซอง12เกตอะยังไม่เจอปืนเอ้ยแต่ว่าเราได้ปืนมาแล้วนะนี่ลูกโม่เฟียวฟ้าวเอ๊ะเหมือนเราจะได้ปืน แมกกาซีนมากระบอกหนึ่งนะก็ลูก9 มมแต่ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้ น่าจะอยู่บ้าน น่าจะลืมไว้บ้าน โอ้เขาไม่เจออะไรเลย เราต้องการขวานนะเนี่ย เจอแต่ค้อนอะทำไมเจอแต่ค้อน อยากได้พวกขวานอะไรเงี้ยไม่มีเลยเหรอ ไม่มีจริงๆนะ น่าจะไม่มีละเดี๋ยวไปบ้านฝั่งนู้นแล้วในบ้านพวกนี้มีไหมไม่น่ามีนะ วิเสียงอะไรวะแล้วเวลาเราได้ขวานแล้วเราได้โต๊ะครับแล้วเราอาจจะมาอัปเกรดอาวุธเราได้ซึ่ง มันจะทำให้อาวุธเราแรงขึ้นไปเดินทางหากันต่อเฮ้ยโอ้โหนัดเดียวร่วงเลยอ่ะเฮ้ยเสียงมันวะเสียงซอมบี้ปะเสียงไม้ลั่น อยากได้ขวานนะมีแต่ค้อนอะแล้วก็ตะปูเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราตะปูไปด้วยนะ เดี๋ยวเก็บตะปู เก็บไม่โดน ตะปู อ้าวไม่ถูกอ่ะ อันนี้แล้วถ้าเกิดโต๊ะนี้มันสามารถแบบว่าคราฟอะไรได้ไหมเราอยากจะทำอาวุธแบบอัปเกรดอาวุธอย่างเงี้ยทำได้ไหมอันนี้ไม่ใช่โต๊ะคราฟไหมโต๊ะช่างมันบอกแค่โต๊ะช่าง แต่ตอนนี้อยากได้ขวานอะ เจอแต่พวกประแจทั้งนั้นเลยนะ เก็บน้ำมันเก็บไว้ก่อนเผื่อมีประโยชน์ <laughs> ในพัดวะไม่เจอขวานอยากได้ขวานส่วนใหญ่เป็นคาดเมื่อกี้ผมขับผ่านไอ เขาเรียกอะไรนะร้านเหมือนร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรสักอย่างไม่รู้ว่ามีขวานเปล่าน่าจะแวะดูเอ้ยเสียง bug เปล่าวะเสียงไม่ออกวะ <laughs> เสียง delay ช่างมัน ทำไมได้ยินเสียงซอมบี้เดิน อะไร ซอมบี้เดินรอบเลย ไม่เจอเลย มีซอมบี้เปล่าไม่น่ามีเราออกตามหากันต่อไป แล้วก็ได้รู้ว่าไฟฉายที่เรากำลังใช้อยู่นี้ต้องใส่ถ่านด้วย <laughs> เกือบไปแล้วคราวหลังนี้เราต้อง เก็บถ่านด้วยเฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มีคนซอมบี้ใส่ชุดรังสีวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงบั๊กเสียงบั๊กวะอ๋อ แบตรถยนต์เลยเหรอเฮ้ยเสียงจากไหนวะฮันแน่รู้ทันเฮ้ยเสียงน่าจะหายแล้วนะเฮ้ยรองเท้าอะไรอะ รองเท้าหนังธรรมดาไม่เอารองเท้าทหารนี่ละมั้งหรอน่าจะดีที่สุดละแล้วทำไมคุณเจ้าหน้าที่มีวิสกี้ด้วยเสียงจากไหนวะ ออกเสียงยักษ์บักอยู่นี่ว่าโถเอ้ย เสียงบั๊กได้อะเดี๋ยวเปิดได้แค่ห้องนี้ละ เนี่ย <laughs> เสียงบั๊กเสียงบั๊ก ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์ โอ้ยเสียงบั๊กเลยตกใจหมด อ่ะเก็บแม่งหมดอ่ะอันนี้เป็นกล่องฟิลไม่เกี่ยวนี่เรามาหาขวานนะเนี่ย <laughs> มาเดินเก็บของซะละไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่บ้างไหมไม่มีเลยวะ หรือว่าผมควรจะเลิกเก็บอันนี้ได้แล้วมั้งเนี่ย ควรจะเลิกเก็บของโมซัวเจอยามันเก็บตลอดเลย กางเกงวอร์มมาทำไมเป็นรูปกางเกงยีนวะ แล้วห้องใหญ่มันเปิดไฟตรงไหนอ๋อเจอแล้ว เดี๋ยวเราจะเลิกเก็บบ้างแหละ <laughs> มันจะเก็บทุกอย่างไม่ได้นะโอเคห้องน้ำก็ไม่มีอะไร ห้องข้างนอกห้องโถงวิ.38เรามีปืนนี่ไงปืนที่เราใช้อยู่เราควรจะเก็บปืนไว้ด้วยไหมไม้อ่ะเก็บแม่ให้หมดนี่แหละ หมดยัง ชั้นทีวี ไม่มีละมีแต่แฟ้มอะไรก็ไม่รู้ อะไรเทียน น่าจะหมด นี่เรามาหาขวานนะเนี่ยไม่เจอเลย บ้านหลังนี้หมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวลองย้อนกลับไปที่บอกว่าเจอ ร้านค้าอาจจะมีขวานก็เป็นไปได้เดี๋ยวเช็คบ้านหลังนี้ก่อน พาฟาร์มของอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอเคเดี๋ยวขอตัวหาขวานโอเคผมก็ค้นหาละมันไม่เจอขวานอย่างที่เราต้องการเลยเดี๋ยวเราผมจะย้อนกลับไปดู ไอ้ร้านค้าที่ผมผ่านมาว่ามัน สามารถมีขวานให้เราไหมอ้าวรถสตาร์ทไม่ติดโถ โอเคติดแล้วแหมนึกว่าจะไม่รอดละทางไหนวะทางนี้ปะน่าจะทางนี้ที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปดูก่อนเอ้ยรีบลุกขึ้นทันทีหลบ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 นี่ร้านขวามือไม่รู้เป็นร้านอะไรนะขับรถผ่านอุ้ย ร้านนั้นเสียงยังดังอยู่เลย <laughs> เอ้ยรถ ความจริงรถกระบะคันนี้เรามันแย่แล้วนะเปลี่ยนคันใหม่ดีไหมเนี่ยเราสามารถเช็คสภาพรถคันนี้ได้ไหมสภาพน่าจะดีกว่าปะอันนี้มันประมาณครึ่งๆเอ้ยเสียงอะไรวะโอ้โห หนักกว่าคันนั้นดีกว่าวะ <laughs> แย่รถบรรทุกพังว่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คข้างในก่อนว่ามัน ร้านนี้มันขายอะไรทำไมมันเหมือนวิ่งไม่ได้หรอวะเกมเรามันบั๊กอะตอนเนี้ยแน่เลยเนี่ย นี่เป็นรถ มันจะเป็นรถส่งของเนี่ยเห็นไหมข้างหลังใส่ของได้ โอเคลงไปให้ไม่น่าจะมีอะไรเข้าไม่ได้เว้ยเฮ้ยตรงนั้นรถบ้านอีกคันนึงนี่ว่า ผมจะบอกว่าผมไปโดรถบ้านมาแล้ว <laughs> โอ้ยแต่รถบ้านที่อยู่บ้านเราตอนเนี้ยสภาพดีน่าจะสวยงามกว่านี้ จริงด้วยรถบ้านของเราดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจใน ห้างนี้กันว่ามันคืออะไรเนี่ยอยากได้ขวานอ่ะมันจะมีไหมอ้าวเชี่ยเข้าไม่ได้วะเฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรเนี่ยน่าจะสัญลักษณ์ให้เข้ารถเหรอน่าจะใช่วะเหมือนมันวิ่งไม่ได้อะเราเป็นอะไรวะเราเหนื่อยอะหรือว่าของมันหนักใช่ไหมเราก็พกอะไรมาเต็มเลยนะลูกกระสุนเต็มเลยไปใส่รถดีกว่าวะ ตายดิ ซอมบี้ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร เข้าของหรือว่าเราจะเปลี่ยนรถใหม่รถตู้ดีกว่ามั้งอุ้ยอ่ะชื่อเสียงบั๊ก เฮ้ยคอบิดเลย <laughs> เราเปลี่ยนคันนี้ไหม เดี๋ยวเราต้องลองสตาร์ทก่อนมีกุญแจไหมเนี่ยเฮ้ยมีกุญแจด้วยสวย เดี๋ยวเรา วิ่งไม่ออกเพราะว่าของเรามันเยอะปะงั้นเราขอฝากของหน่อยนะ ดูดิพวกโยงยาเต็มเลยแต่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับยาน่าจะเครื่องมือป่ะนี่แกลลอนน้ำมันมีน้ำมันด้วยนะเฮ้ยเราไปเก็บไขควงอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย นี่อ่ะใส่แม่งทีเดียวให้หมดนี้ไปเลย เราไปเก็บอะไรมาเยอะแยะวะ เออว่ะตัวเราหนัก <laughs> เลยเก็บของไอ้เลยวิ่งไม่ได้โอ้แล้วกระสุนด้วยตอนนี้เรา มีปืน9 มมไหมอ๋อนี่ไงปืน9 มมก็อยู่ในนี้อยู่ในตัวเราจะฝากไว้ก่อนเราใช้แค่.38เราจะได้กระสุน9 มมเก็บไว้ด้วย12 เกจยังไม่ได้ใช้9 มม.45ยังไม่ได้ใช้อะไร ตังวะ นี่มันดัง <laughs> ปิวเลย ดัง โอเคย้ายละเดี๋ยวเราเตรียม ไปสำรวจกันหวังว่าจะเป็นร้านขายแบบอุปกรณ์นะที่ไม่ใช่ร้านซุปเปอร์ธรรมดา ใช่ป่ะขายอุปกรณ์ป่ะ เราอยากได้ขวานเอ้ยจบ เสียงดังปิดตรงไหนอะปิดได้ไหมมีที่ปิดไหม อ้าวแล้วเราดันไป เก็บไฟฉายไว้ด้วยเดี๋ยวเราต้องไปเอาไฟฉายที่รถเดี๋ยวไฟฉายเราอยู่ที่รถอ๋อไอ้สัญลักษณ์รูปหัวนั้นคือมันหนักแน่เลยไฟฉายไฟฉายไฟฉายอย่าพึ่งโอ้ยเนาะรบกวนคน ไฟฉายโอเคมาแล้วแล้วไปปิดเสียงได้ไหมเนี่ยโอ้โหซอมบี้มาเต็มแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยร้องเฉยกระจกมันก็แตกอยู่แล้วนะมันไม่เข้าหน้าต่างวะเนาะเดี๋ยวหาที่ปิด โคตรดังเลยอย่ายุ่งไอ้หนุ่ม อุ้ยมันปิดตรงไหนวะเนี่ยเสียงมาจากนี้ปะ นี่เหรอโอเค เราตายอันนี้ไฟอะไรวะเอ้ยนี่สว่างดูดิเฮ้ยกระเป๋าใหญ่ไม่ใช่กระเป๋านักเรียนธรรมดานี่หว่าน้ำมันพืชโอ้โห เหมือนร้านค้าธรรมดาเลยอะดูดิผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวแบนเดดธรรมดาไม่มีอะไรเลยนี่แหละโทรศัพท์ หมวก ไม่มีอะไรเลยครับพี่น้องดูดิของปกติเลยอะหมวกอะไรเนี่ยแผ่นดิส แผ่นซีดีอันนี้คืออะไรสบู่ล้างมือไม่มีสิ่งที่เราต้องการเลย เฮ้ยอันนี้เนี่ยมีประโยชน์ที่สุดแล้วมั้งเนี่ยสกูอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยปลอกคอสัตว์อีกแล้วแต่ยังไม่เจอสัตว์เลยนะ หน้ากากเหรอมีดเนย ได้โกโก้ เนี่ยมีของใช้บ้างไหมเนี่ยไม้เบสบอลเนี่ยอันนี้มีประโยชน์โอเคอย่างน้อยมีประโยชน์หนึ่งอันแล้ววะปิงปองอ่ะสปาเกตตี้อ่ะเอาน้ำอัดลมกินแก้เครียดปะ น้ำอัดลม กินแก้เครียดไหม กล่องชาน้ำอัดลม ข้าวโอ้ยแต่ว่าสิ่งของที่เราต้องการ โอ้ปิงปองมาปิงปองโห เฮ้ยเอาเฮ้ย warp มาจากไหนวะ จู่ๆก็ warp มา อันนี้แหละเครื่องกำจัดขนสัตว์เลี้ยง ไม่เจอเลย เราอยากได้ขวาน หรือไม่ก็มีดอะไรสักอย่าง หรือว่าเรามีอยู่ในรถวะโอเคผมหาแล้วไม่เจอเลย เดี๋ยวลองหาในโกดังดู โอเคผมก็ได้หามาแล้วไม่เจอเลยแล้วตอนนี้โอ้อาการมีอาการร้อนตัวร้อนมากเลยเพราะว่าเราใส่แจ็คเก็ตหนังถอดออกก่อนก็ได้วะอะไรวะอยากจะหล่อหน่อยไม่ได้อะไรเงี้ยวะหรือซอมบี้ก็เดินมาเรื่อยเลยไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะหาได้ไหมเนี่ยขวานแต่อาจจะอยู่บ้านก็มีนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราลองตามหาไปเรื่อยๆก่อนเผื่อจะเอ๊ะ เผื่อ จะเจอเรา ย้อนกลับไปทางนี้ก็ได้เสียงดังว่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย เวลาอยู่ไหนวะไอเราหาแล้วเนาะเดี๋ยวเลยไปอีกนิดนึง นี่ที่บ้านนี้ก็ได้มีรถด้วย เฮ้ย เอาโดนรถชนโดนรถชนเอ้ย <laughs> เสียงบั๊กเสียงบั๊ก โอเค โถ่เอ้ยอีกหลังนึงวะก่อนกลับบ้าน ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย เวลาอยู่ไหนวะ หรือว่าเราต้องมีนาฬิกา ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่านาฬิกาเราอยู่บนรถวะ อาจจะอยู่บนรถก็ได้นะ เฮ้ยทำไมเฮ้ยของดีวะทำไมของบ้านนี้มัน แปลกๆหรือว่ามันต้องใช้นาฬิกาวะเมียอ๋อมันน่าจะดูจากโทรศัพท์แน่เลยใช่ไหมเวลา เอ้ย อะไรวะตกใจหมดใช่ไหม น่าจะใช่เดี๋ยวเรา ต้องไหนสวมใส่ นี่ไงเวลาขึ้นมาแล้วแต่แบตเราจะหมดแล้วอะเราต้องไปชาร์จแบตปะ มันเฮ้ยมันออกแบตเตอรี่ได้ด้วยเหรอแล้วแบตเตอรี่มันใช้แบตเตอรี่อะไรวะ เหมือนจะ5 โมงเย็นแล้วนะเดี๋ยวเราขอเข้าไป อีกหลังหนึ่งก็แล้วกัน เสียงอะไรวะทำลาย เฮ้ยทำลายไม่ได้ เฮ้ยเชี่ยเข้าหลังกันอีกแล้วนะเสียงก็บั๊กเฮ้ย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 เสียงเสียงดีเลย์ เสียงดีเลย์นะ ทำไมยังได้ยินเสียงเดินอยู่เลย อย่าลงไปซะได้ยินเสียงเดินอยู่เลยเว้ย เราเจอปลาทูเจอหนูด้วยนี่ไงหลับได้ยัง ยังไม่หลับอีกหลับไปดิ อาหารเน่า ทำลายไม่ได้ใช้อะไรทำลายวะ สิ่งที่ทำลายได้มันน่าจะอยู่ในรถแน่เลยเอ้ยแต่เรามีเลื่อยแล้วนี่ว่าเราใช้เลื่อยตัดไม้ได้ไหมต้องใช้อะไรทำลายกรรไกรเหรอหรือค้อน นี่ไงเรามีเลื่อยพวกเอ้ยมีเลื่อยไฟฟ้าก็มีเว้ยเลื่อยดวงเดือนแล้วมันมาอยู่ในตัวเราตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นี่ไงเรามีเลื่อยไม้อะเราสามารถตัดได้ไหมถ้าเกิดตัดได้นี่จบปัญหาเลยนะเดี๋ยวเรากลับไปหรือว่าเราต้องสวมใส่กันวะ ใช่ไหมได้ไหม ไม้มันจะเข้าไปอยู่ตรงไหนอะไรไม้แขวนเสื้ออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเหมือนมีอะไรเข้ามาในตัว27อัน เออว่ะอาจจะใช่ว่ะเดี๋ยวเราขอเข้าไปหาอะไรนิดๆหน่อยๆกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ทำ โต๊ะแบตเตอรี่ หนังสือทำโต๊ะคราฟกัน เรามานั่งอะไรเนี่ย เราทำลายได้ยังอ่ะ ทำลายแล้วเว้ย ทำลายออกให้หมดอันนี้ก็ ทำลาย อันนี้คืออะไรเนี่ย เกะกะทำลาย <laughs> อะไรเกะกะทำลายหมด นี่คืออะไรที่ครอบหู อ๋อน่าจะตัดไม้ที่ครอบหูตัดไม้ใส่ไว้ป้องกันซอมบี้กัดหู หายทั่วโอเคผมก็ได้หาจนมืดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหนวะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเปิดไฟก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยไปลุยเหยียบอะไรวะ ทุกคนครับตอนนี้ผมเจอปัญหา แบตโทรศัพท์หมดเปิดแผนที่ไม่ได้ <laughs> ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ เรามีโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกเครื่องไหมโทรศัพท์แล้วเหมือนแต่เหมือนเราจะมีแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ที่เราเพิ่งเก็บมาได้อะ เฮ้ย แบตเตอรี่เราอยู่ไหน นี่ไงเรามีแบตเนี้ยใส่ไม่ได้เหรอเนี่ยแบตมือถือไม่ใช่เหรอเปลี่ยนแบตในช่องเก็บของ เปลี่ยนแบตยังไงวะ อ๋อเปลี่ยนแล้วโอเคได้แล้ว100เต็มไม่มี item ในช่องอุปกรณ์อ๋อลืมต้องใส่ด้วย โอเคปิดอยู่โอ้โหมันจะละเอียดอะไรขนาดนั้นต้องเปิดด้วยโอเคเปิดละโอ้โหคือเกือบตายโอ้ ลงมานิดหน่อยวะเฮ้ยมัน mark ไว้ให้เลยเว้ยฟาร์มร้างอันนี้น่าจะบ้านเราป่ะถ้าจำไม่ผิดโอ้โหผิดทางไปหน่อยเดียวเองโอเคถอยคือเกือบลงแล้วไหมล่ะ อุ๊ยอะไรวะชนรั้ว รถกูพังก็อย่างงี้แล้วมั้งเนี่ยอุ้ยรถคันนั้นแม่งรถทรงสปอร์ตว่ะ อย่า ผิดทางต้องย้อนกลับอุ้ย ตำรวจ โอ้ยโอ้โหถึงว่ารถไม่ไปติดว่ารถพังก่อนถึงบ้าน ถนนเส้นหลักออกข้างหน้าเราโอเคตรงนี้ ไป อุ้ยเกือบไม่ได้กลับบ้าน ตอนนี้บ้านเราอยู่ไหนวะ เลี้ยวซ้ายโอเคน่าจะข้างหน้านี้ โอเคถึงละอุ้ยเกือบไม่รอดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้อะไรเดี๋ยวเราต้องปิดไว้เอาแล้วเราเปิดบ้านอาซาไว้งี้แล้วเนี่ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เพียบเลยซอมบี้เพียบเลยซอมบี้เพียบเลย มาสิแล้วอะไรเนี่ยบั๊กอะไรไม่บั๊กไม่ขึ้นอีกโอ้ตายชีวิตดีดี เอาเสียงตามมาที่หลัง เดี๋ยวปิดไฟรถกันโอ้โหไฟแสบตามาก ปิดไฟ โอเคโอ้ยเอ้าเมื่อกี้มันเปิดไม่ใช่เหรอภาพโหลดไม่ทันเหรอวะ เอ้ยเข้าประตูนี้ก็ได้วะโอ้ยรอดไปรอดไปเฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง ไปตัดไม้กันนี่หว่าเดี๋ยวตัดไม้ ไว้สัก เราจะมาลอง คราฟ โต๊ะทำงานดู มันใช้ได้ป่ะเนี่ยใช่ไหมมันคือการตัดไม้เหมือนกันใช่ไหมไม่รู้นะแต่ตัดไว้ก่อนแล้วไม้มันจะล้มไหมเนี่ย โอเคหนึ่งต้นน่าจะพอนะเดี๋ยวเราลองไปสร้าง ในบ้านนี่แหละ โต๊ะคราฟโต๊ะทำงาน เดี๋ยวเฮ้ยตามเข้ามาได้ไงวะโอ้ยตายกูเอ้ยมันตามมาได้ไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องทำโต๊ะนี้อ่ะโอเคนี่ได้ละโต๊ะมันต้องการเศษไม้ตอนนี้เรามีมาตะปูเยอะมากแต่เศษไม้เราเนี่ยไม่มีเลยเว้ยมีแค่6เองเหรอเราต้องการค้อนซึ่งค้อนเรามีอยู่แล้วแต่เราจะหาเศษไม้จากไหนอ่ะเราต้องย่อยพวกนี้ป่ะเนี่ยทำลายพวกเนี่ย อันนี้ได้อะไรบ้างวะ อะไรวะเนี่ย น่าจะย่อยพวกโต๊ะพวกนี้ก็ได้มั้งเนี่ย น่าจะได้เศษไม้อยู่ ใช่ไหม ได้แผ่นไม้ เข้าไปดูใหม่ดิ โอเคจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องออกไปตัดอีกสิ เดี๋ยวเราออกไปตัดไม้ก็ได้วะ เราทำงานตอนกลางคืนโหมืดตึ๊บเลยเว้ยเดี๋ยวขอเวลาตัดไม้สักครู่ โอเคตอนนี้ก็รู้แล้ววิธีทำเศษไม้ก็คือนี่เอาแผ่นไม้มาแล้วก็กดรื้อถอน อุ้ยได้71อันเลยโอเคเราจะได้โต๊ะทำงานแล้ว เดี๋ยวเรามา สร้างโต๊ะทำงาน เอาอันนี้ใช้เยอะเลยเว้ยอันแรกก่อนอันแรกก่อนนี่ไงสร้างแล้วละ เซิร์ฟสร้าง อาจจะไว้ตรงนี้แหละอันนี้มันปลั๊กไฟอ่ะดิ มันบังปลั๊กไฟเป็นไรไหมเราย้ายที่หลังได้ไหม ในทำลายทิ้งได้ไหม ไม่ได้ด้วย <laughs> แสดงว่าต้องใช้อะไรที่มันแบบ อันนั้นอีกอ่ะ ไม่ งั้นเอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ เขได้แล้วดูที่เราคราฟอะไรได้บ้าง อาวุธเหรอไม้เบสบอลตอกตะปูต้องมีไม้เบสบอลแล้วก็ตะปูเรามีไม้เบสบอลอยู่นี่ไง ต้องโยนใส่ใช่ไหมแล้วก็ตะปูตะปู ตะปูน่าจะอยู่ในรถ หรือไม่ก็อยู่ในนี้ สกรูได้ไหมใช้สกรูแทนได้ไหมสกรูเอามาก่อนอย่างนั้นตะปูตะปูไม่มีเหรอเหมือนว่าในบ้านเราจะไม่มีตะปูเดี๋ยวเอาท้ายรถบรรทุกเรามีใช่รถบรรทุกกับรถกระบะเราเนี่ย เป็นโชว์รูมรถซะละเยอะซะด้วยตะปูอยู่ไหนวะเลื่อย เอ๊ะว่าเรามีนะตะปูอะ โอเคผมเจอแล้วตะปูมันอยู่ในตัวเรานี่แหละ มันอยู่อีกช่องนึงนี่เป็นช่องการประดิษฐ์โถเอ้ยเราก็หาไปดิโอเคถ้าอย่างนั้นก็เอาตะปูโยนใส่ตะปูเรามีเยอะด้วยตั้ง138เราก็จะได้ไม้เบสบอลติดตะปู เอาหลายๆอันเลย แล้วก็ยังไงต่ออาวุธใช่ไหม ไม้เบสบอลตอกตะปูเนี่ยครบยังครบแล้วนี่เหลือค้อน ค้อนอยู่ในนี้ค้อนตอกตะปูธรรมดาใช่ปะ อ๋อถือมา2อันเลยวะเคได้ละน่าจะได้ละ อาวุธ ไม้เบสบอลตอกตะปูนี่ไงเอ้าสรุปมันต้องใช้ค้อนอะไรอ่ะมันบอกค้อนธรรมดาค้อนไม่ใช่ค้อนตอกตะปูเหรออ๋อมันน่าจะต้องโยนลงมาด้วยอย่างนี้เหรอโอ้จริงด้วยมันต้องโยนลงมาเว้ย เอาหมด แผ่นไม้หมดเหรอแผ่นไม้แล้วยังหมดอีกเหรอเฮ้ยกำลังทำเสียงดังมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามารอตอนเสร็จโอเคได้มาแล้วเป็นไงโคตรเท่ ไม้ตอกตะปูถ้าเกิดไปพันลวดหนามนะจะเป็นในนั้นเลยอะนีแกน <laughs> นีแกน The Walking Dead อ่ะเฮ้ยเราได้มาหลายอันเลยนะอันนี้ฝากไว้ก่อนเดี๋ยว มีตัวเสือกว่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูอุ้ยโอ้โหทำงานจนเช้ายังไม่ได้นอนเลยมาลองของโอ้ยทำไมความรู้สึกมันไม่ต่างจากไม้เบสบอลธรรมดาเลย ตอนนี้เราเป็นไงบ้างวะเนี่ยมัวแต่ทำงาน ร่างกาย ยังอิ่มอยู่เลยเว้ยแต่ตอนนี้เหนื่อยมากเราต้องไปนอนนะยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> มัวแต่ทำงานเดี๋ยวขอจัดแจงของสิ อะไรไม่ใช้บ้างก็เอาออกไป แบตเตอรี่ ต้องมีสำรองไว้มั่งในแบตเตอรี่ ถ้าเกิดหมดกลางทางเลยโอ้โหกลับบ้านไม่ถูกอุ้ยสกรูเพียบเลยนะเศษไม้ก็เยอะทำไมตอนนั้นเราหาไม่เจอวะอุ้ยโอ้โหมาเป็นท่อนเลย <laughs> ท่อนไม้ ขวดกาว พวกอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ต้องเก็บไว้อันนี้ฝากไว้บ้านก่อนก็ได้กระสุน.38ที่เหลือมันอยู่ในรถนี่หว่า แล้วก็โอ้ยอาหารได้มาเพียบเลยว่ะโอ้ยอาหารแมว ไม่ทำอะไรวะเนี่ยอาหารแมวเดี๋ยวไปจัดแจงให้เรียบร้อยก่อนโอเคสำหรับ เกม นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับการเตรียม ตัวเดินทางอันแสนยาวไกลแน่นอนมั้งไม่รู้กับรถบ้านคันนี้เราจะไปออกตะเวน สำรวจเมืองต่างๆสักหนึ่งรอบก่อน โอเคสำหรับใครชอบเกมก็ นี้ก็ขอ กดไลค์กดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยครับขอบคุณครับ